ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ นี้เรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง หัวข้อเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับความเค้นและความเครียดนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นและความเครียดนะครับ อยู่ในเรื่องของความแข็งแรงวัสดุวิชานะ ความแข็งแรงของวัสดุนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวดูก่อน ความแข็งแรง ของวัสดุนะครับ วิชานะวิชา นี่คือวิชา ทีนี้มันเป็นหัวข้อเรื่อง ของ ความสัมพันธ์ ระหว่างครับ ความเค้น และ ความเครียด นะครับ คือระหว่างสองตัวนี้คือความเค้น กับความเครียดนะครับ ความเค้นกับความเครียดมันเป็นเรื่อง หนึ่งเรื่องสองตัวนี้ก็คือความสัมพันธ์สองตัวนี้มารวมกันเป็นเรื่องของความเค้นระหว่างความเค้นและความเครียดนะครับ ความสัมพันธ์ นี้เนื่องด้วยสองตัวเนี้ยความเค้นและความเครียดเนี่ยมีความสัมพันธ์กันนะครับ จึงเกิดเป็นกราฟความสัมพันธ์ขึ้นมานะครับ เป็นกราฟความสัมพันธ์ขึ้นมานะครับ อันนี้ทราบดีแกนตั้งคือแกน y แกนนอนเป็นแกน x นะครับ ทีนี้กราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเค้นความเครียดจากที่เราเรียนรู้เนี่ยคือความเค้นเนี่ยมันคือ การบีบอัดในเนื้อวัตถุนะครับทั้งเค้นดึงหรือเค้นอัดก็แล้วแต่นะครับ ความเครียดเป็นการคำนวณเรื่องของ การยืดนะครับ การระยะยืดต่อแรงนะ เป็นการยืดออกนะครับ ทีเนี้ยเวลาเขาดูควบคู่กันเวลาวัตถุเกิดการจะฉีกขาดนะครับ เช่นการยืดออกเนี่ย เวลานักวิทยาศาสตร์เขาอยู่เนี่ยเขาจะมีเครื่องทดสอบนะครับ ทดสอบ วัตถุนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เครื่องตัวนี้ เป็นเครื่องดึงนะครับ เป็นเครื่อง สำหรับไว้ดึงนะครับดึงให้มันฉีกออกจากกันโดยที่ชิ้นทดสอบเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นเราจะทดสอบเหล็กหรือพลาสติกก็ดีนะครับเขาจะทำ วัสดุเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เหล็กก็เป็นทรงนี้นะครับ ทรงนี้แบนๆนะครับหรือกลมก็ได้นะครับมันจะมีทั้งแบนทั้งกลม นะครับ หรือถ้าเป็นพลาสติกก็เป็นทรงนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับ เพื่อเอาจับทั้งสองด้านซ้ายกับขวาเห็นไหม แล้วก็ดึงให้มันฉีกขาดออกจากกันนะครับ มันจะได้ดูว่าเอ้ยตัวเนี้ยใช้แรงเท่าไหร่ในการดึงแล้วก็ มันยืดเท่าไหร่กว่าจะขาดนะครับ เป็นการ test นั่นเองนะครับ ซึ่งเวลา test เนี่ยเขาจะเห็นความสัมพันธ์ของ2ตัวคือระยะยืดนะครับหรือ ไอตัวระยะยืดเนี่ยระยะยืดนะครับ ระยะยืดเนี่ยมันอยู่ในความเครียดนะครับงั้นเขาเลยเอาความเครียดเนี่ย มาใส่ที่แกน x นะครับความเครียด ส่วน ความเค้น เนี่ยเรารู้อยู่แล้ว มาใส่ที่แกน y ความเค้นคือซิกมานะครับ ซึ่งถ้าเราดูสูตรเนี่ยตัว ความเค้นเนี่ยสูตรมันคือ เขียนห่างๆเลยนะซิกมาเท่ากับ F ส่วน A พูดง่ายๆคือตัวแกนนี้มันดูแรงนะครับเนี่ย พูดง่ายๆคือมันแฝงด้วยแรงไว้นะครับดูแรง แกน y นี่คือ ดูตัวระยะยืดพูดง่ายๆคือเหมือนแรงต่อระยะยืดแหละนะครับ แต่มันคือเค้นต่อเครียดไง เพราะมันแฝงอยู่ไอ้เค้นนี่ก็แฝงตัวแรงอยู่ ตัวเครียดนี่ก็แฝงตัวระยะยืดอยู่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ส่วน หลักเนี่ยแพทเทิร์นหลักของพฤติกรรมของการยืดเนี่ย ของวัตถุเนี่ย เมื่อเราเพิ่มแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ในระยะแรกนะครับ วัตถุจะถูกยืดออก นะครับวัตถุจะถูกยืดออกเนี่ยยืดออกคือยืดออกเนี่ยปุ๊บ กับโดนแรงกระทำใช่ไหมมันถึงยืดออกนะครับ ด้วยอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ linear นะครับหรือเป็นเชิง linear หรือเป็นเชิงเส้นเนี่ยเป็นเส้นตรงเลยนะ แต่ว่าอาจจะเอียง เอียงมากเอียงน้อยแล้วแต่ก็คือยืดมากยืดน้อย แล้วแต่มันสัมพันธ์กัน อัตราส่วนที่เท่าๆกันแปรผกผันเท่ากันนะครับ ถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ให้เป็นจุด A นะครับ เมื่อวัตถุเรากำลังดึงวัตถุให้ฉีกขาดนะครับ ระยะเริ่มต้นเนี่ยเวลามันฉีกดึงเนี่ยวัตถุจะถูกยืดนะครับ แรงต่ออัตราส่วนการยืดเนี่ยมันจะเท่ากัน ตลอดทั้ง linear ทั้งเส้นนะครับ ถึงระยะจุด A นะครับแต่ละวัตถุไม่เท่ากันนะครับ โดยจุด A เนี่ยมันถูกให้ชื่อว่าจุด proportion นะครับ proportional limit proportional นะครับ limit Proportional limit จุด A นะครับ และจากนั้นนะครับ วัตถุจะถูกยืดนะครับ ยืดไปแต่ว่ามันจะโค้งแล้ว มันจะโค้ง โค้งขึ้นมาจุดนี้นะครับ จุดนี้ได้ถูกตั้งชื่อว่าเป็นจุด B นะครับ จุด B เนี่ย <coughs> มันคือจุดที่เขาเรียกว่า elastic นะครับ limit จุด B นะ elastic limit elastic limit elastic แปลว่าการยืดนะครับแสดงว่าไอ้จุด B เนี่ย ตัวเนี้ย มันคือจุดที่มันยืดนะครับ ยืดสูงสุดของมันแหละ ยังไงยืดสูงสุดของมันคือยังไง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสปริงปากกานะครับ สปริงปากกา ตรงนี้ไม่มีสปริงปากกาอ่ะเดี๋ยว ยกตัวอย่างสปริงปากกาลองนึกภาพตามนะ เนี่ย สปริงปากกาเวลายืดนะครับ ยืดปุ๊บ เรามือดึงสปริงปากกาออกเนี่ย ปล่อยโป๊ะ มันจะหดกลับมาที่เดิมเลย ก็คือถ้ามันไม่เกินจุด A เนี่ย ยืดโป๊ะ มันจะหดกลับมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับ เอ้ย ถ้ามันไม่เกินจุด B ยืดปุ๊บ มันก็จะหดกลับมาจุดเดิม โป๊ะ หดมาเท่าเดิม แล้วยืดสปริงปากกาออก โป๊ะ หดมาเท่าเดิม แต่ถ้าเราดึงมันเลยจุด B เมื่อไหร่ เรายืดปั๊บนะครับ ปล่อยมือปุ๊บ มันจะไม่หดกลับมาที่เดิม ถ้าเรายืดเกินจุด B อ่ะเรายืดมาตรงนี้ปุ๊บ มันจะไม่หด สปริงมันจะอ้าค้างเลยนะครับ นี่คือ elastic limit คือ limit ในการยืดของมันนะครับ ไม่งั้นมันจะยืดค้าง คุณสมบัติตัวนี้คือคุณสมบัติการเป็นสปริงของตัวโลหะนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยพลาสติกก็มีนะครับ ยืดปุ๊บ ยืดหน่อยๆเนี่ยนิดๆเดียวหดได้ถ้ายืดเยอะปุ๊บ บางทีค้างรูปเดิม ค้างรูปที่เรายืดแล้วไม่หดกลับ ก็คือเลยจุด elastic limit นะครับ ตัวนี้คือ elastic limit นะครับ ต่อมานะครับ จุดต่อมา จุดต่อมานะครับ จุด C จุด C โอ้ยปึ๊บจะเลอะเทอะหน่อยนะ จุด C นะครับ จุด C เรียกว่าจุด U point นะครับ หนังสือมันเขียน yield point นะครับ เป็นจุดที่เวลาเรายืดแล้วมันเลย limit มาแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเนี่ยเห็นไหมกราฟแรงมันตกเห็นไหม ก็คือ มันใช้แรงน้อยในการยืดนะครับ ตอนแรกใช้แรงเยอะมากเลยอืดขึ้นมาเยอะเลย อยู่ดีวูบนิ่มเลย เพราะว่ามันเลยจุด elastic limit มาแหละ การยืดมันเลยนิ่มนะครับ มันเลยใช้แรงน้อยนะครับ แทบไม่ต้องใช้แรงเลยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ จุดที่แบบไม่ต้องแทบไม่ต้องใช้แรงเลย ในการยืดแล้วค่อยๆตั้งทรงขึ้นมาใหม่ เราต้องใช้แรงมากขึ้นนะครับ พอเราดึงไปเลยจุดไอตัว yield point ขึ้นมาเรื่อยๆครับ จนถึงจุดที่ใช้แรงสูงสุดนะครับ จุดที่ใช้แรงสูงสุดเนี่ยให้เป็นจุด D นะครับ เรียกว่าจุด ultimate นะครับ ultimate strength นะครับ มันคือจุดที่ใช้แรง สูงสุดนะครับ หรือว่าจุดที่เราจะทำให้มัน ออกแรงให้มากสุดอะนะครับ วัสดุเนี่ยรับแรงได้มากสุดคือจุดนี้เลย ultimate point นะครับ หรือ ultimate strength นะครับ จุดสูงสุดเลยจุด D นะครับ แสดงว่าถ้าเรายิง อาวุธใส่เสื้อเกราะเนี่ย จุดที่จะทะลุเสื้อเกราะได้ก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับ เพราะเสื้อเกราะใช้งานครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าอะไรที่มันใช้งาน ซ้ำๆนะครับ ซ้ำๆดึงยกเครนสลิงอะไรพวกนี้ที่ใช้ซ้ำๆอ่ะไม่ได้ใช้ครั้งเดียวอ่ะ ไม่ได้ปั้งเดียวแล้วก็ไม่ใช้เลยเนี่ย ก็คือต้องใช้จุดนี้ เอา yield point เป็นตัวคิดนะครับ เอ้ย elastic limit เป็นตัวคิดนะครับ อย่าให้มันเกินจุดนี้ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ออกแบบเกินจุดนี้หรอก อาจจะมี safety factor ลงมา สักหน่อยนะครับ เพื่อกันพลาดนะครับ ถ้าเลยแล้วเลยเลยอ่ะ ultimate เหมือนกันนะครับ ถ้าของใช้กันครั้งเดียวมันก็ต้องมี safety factor เช่น เขาอาจจะไม่ออกแบบให้รับแรงขนาดนี้นะครับ อาจจะออกแบบแค่รับแรงแค่ประมาณนี้นะครับ 1.3 1.4 เท่าอะไรก็ว่าไปครับ เขาจะไม่ออกแบบให้รับแรงแบบ ร้อยทั้งร้อยนะครับ ไม่งั้น อาจจะทำความเสียหายให้กับสิ่งที่เรากำลังออกแบบได้นะครับ Ultimate point นะครับ ต่อมานะครับ จุดสุดท้ายนะครับ จุดสุดท้ายนะครับ จุดที่มันวัตถุมันขาดเลยนะครับ เวลาวัตถุจะขาดเนี่ย จาก ultimate ลงมาถึงวัตถุจะขาดเนี่ย มันจะ drop นะครับ จุดนี้ให้เป็นจุด E ครับ หรือที่เรียกว่า rupture นะครับ Rupture นะครับ rupture strength rupture เรียกได้เหมือนกันจุดขาด จุดขาดเนี่ยมันจะขาดใต้จุดหรือออกแรงน้อยกว่าจุด ultimate นะครับ หมายความว่าวัตถุเนี่ยมันเริ่มฉีกแล้ววงรอบหรือเนื้อวัตถุมันไม่เต็มแล้ว พอมันไม่เต็มปุ๊บเวลามันขาดแรงมันก็จะน้อย แล้วหลุดไป แล้วก็ตรงนี้ช่วงนี้จะสั้นมากนะครับ จริงๆ บางทีเผลอๆ down drop ลงมาขนาดนี้เลยฟึบขาดเลยก็ได้ แล้วแต่ตัววัตถุ หรือไม่บางวัตถุเลยจุดนี้มานิดนึงขาดเลยก็มีนะครับ มันอยู่ที่กราฟของวัตถุนั้นๆนะครับ นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวความเค้นความเครียด ถ้าเรา test วัตถุเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีจุดต่างๆที่ต่างกันนะครับ ก่อนที่วิศวกรจะเอาตัวอุปกรณ์มาใช้งานเนี่ย หรือตัววัสดุมาใช้งานเนี่ย วิศวกรต้องวิเคราะห์ก่อนว่า เอ๊ะ ระหว่างความเค้นกับความเครียดเนี่ย มันเป็นยังไงกันนะครับ เพื่อหากราฟตัวนี้ และเอากราฟตัวนี้มาใช้ว่าเฮ้ยจุด ultimate มันอยู่ตรงไหน ถ้าเราจะออกแบบวัสดุที่มันใช้ครั้งเดียวทิ้ง เช่นพวกกันชนหรือพวกเสื้อกรงเสื้อเกราะที่มันแบบไม่ได้ซ้ำอ่ะนะ หรือถ้าจะออกแบบพวกสลิงเครนยกหรืออะไรหนักๆ barrier ไม่ใช่สลิงเครนยกอะไรหรือว่าพวกช่วงล่างรถยนต์หรืออะไรที่มันรับแรงบ่อยๆ เนี่ย เขาก็ต้องดูจุดตัวนี้ elastic limit กับพวก rupture ตัวนี้ครับนะครับ เพื่อออกแบบอุปกรณ์ไม่ให้อันตรายนะครับ แล้วก็มีค่า safety factor เดี๋ยวเราจะเรียนหลังจากนี้นะครับ ตัวนี้เป็นการออกแบบก่อนนะครับ เรื่องต้นนะครับ เรื่องนี้จะส่งผลไปสู่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเค้นกับเครียดที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่งความเค้นความเครียดเนี่ย เราเห็นแล้วว่ามันสัมพันธ์กันเห็นไหมพอสัมพันธ์ปุ๊บจะได้ตัวลักษณะพฤติกรรมของกราฟออกมานะครับ เห็นไหม ซึ่งถ้าตามทฤษฎีเรื่องต่อไปเนี่ย Hooke law เนี่ยหรือกฎของฮุกเนี่ย เป็นคนคนหนึ่งนะครับคิดกฎขึ้นมานะครับ เอาสองตัวเนี้ยมาทำเขาเรียกอะไรอะมาอยู่ในสมการเดียวกันมาหารสัดส่วนกันนะครับ มันจะได้สมการใหม่ออกมานะครับ เขาเรียกว่าได้ค่าคงที่ตัวหนึ่งออกมาของวัตถุแต่ละวัตถุที่ไม่เท่ากันด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเรียนอีกทีหนึ่งอันนี้ตัวกราฟความสัมพันธ์ก่อนระหว่างความเค้นกับความเครียด กราฟนี้นี่แทบจะเป็นใจหลักของวิชานี้เลยก็ว่าได้นะครับทำให้เราเห็นอาการของวัสดุนะครับ ที่เรานำมาใช้นะครับ